Bass in your face.
สวัสดีค่ะ พบกับคุณครูแอนในวิชาภาษาไทย วันนี้เราจะเรียนกันในเรื่องการแต่งประโยค เนื้อหาที่เราจะเรียนวันนี้นะคะ 1. การแต่งประโยค 2. โครงสร้างประโยค และ 3. แบบฝึกหัดเราจะทำลงในสมุดค่ะ
การแต่งประโยคนะคะมีองค์ประกอบอยู่ด้วยกันทั้งหมด 3 อย่างนั่นก็คือ ประธาน บวก กริยา บวก กรรมค่ะ ประธานได้แก่อะไรบ้าง คน ก็ถือว่าเป็นประธานนะคะ สัตว์ ก็เป็นประธานได้ค่ะ สิ่งของก็เป็นประธานได้เช่นเดียวกันค่ะ กริยาค่ะ กริยาเป็นการกระทำ อย่างกินแบบนี้นะคะ เห็นภาพชัดเลย ขับ เล่น กริยาก็คือการกระทำนั่นเองนะคะ ต่อมาคือกรรมค่ะ กรรมก็ได้แก่คนอีกเช่นเดียวกัน หรือจะเป็นสัตว์ก็ได้ หรือจะเป็นสิ่งของก็ได้ค่ะ เราลองมาฝึกแต่งประโยคกันดีกว่านะคะ จากประธานกริยา กรรม เช่น แม่ กิน ข้าว แม่เป็นประธาน กริยาคือกิน ข้าวคือกรรมนะคะ นักบิน ขับ เครื่องบิน ปลา อยู่ใน น้ำ ต้นกล้า สะพาย กระเป๋า พ่อค้า ขาย หมู ม้า กิน หญ้า เด็กๆลองแต่งประโยคจากภาพที่เห็นดูสิคะ เด็กๆจะแต่งเป็นแบบไหนได้บ้างนะ เช่น แมวนั่งบนเก้าอี้ ลองแต่งประโยคจากภาพนี้กันดูค่ะ คุณครูขอแต่งว่า มานะขี่จักรยาน ลองแต่งประโยคจากภาพนี้ดูค่ะ น้องชอบดื่มชาไข่มุก ลองแต่งประโยคจากภาพนี้ดูค่ะ แม่กำลังซักผ้า ลองดูภาพนี้ค่ะ ปูเดินลงรู
เราจะทำแบบฝึกหัดลงในสมุดนะคะ นักเรียนเตรียมสมุดภาษาไทยขึ้นมาเลย คำชี้แจง นำคำที่กำหนดเติมในช่องว่างให้ได้ใจความ คำที่กำหนดก็คือคำในกรอบสีเหลือง คำแรกอ่านว่ามะระ คำที่สองลิเก คำที่สามกะปิ สี่บิดา ห้าคำว่านาฬิกา ข้อที่1ตาพาสุดามาดู นักเรียนดูสิคะว่าเราจะดูอะไรดี ตาพาสุดาไปดูอะไร ถ้าเราใส่คำว่ามะระ ตาพาสุดาดูมะระ ถ้าใส่ลิเกก็จะเป็นตาพาสุดาดูลิเก ถ้าใส่คำว่ากะปิก็จะกลายเป็นตาพาสุดาดูกะปิ ถ้าบิดาก็เป็นตาพาสุดามาดูบิดา ถ้านาฬิกาก็จะกลายเป็นตาพาสุดามาดูนาฬิกา ลองเลือกมานะคะ ให้ประโยคดูแล้วสมบูรณ์ นักเรียนก็เลือกคำนั้น แล้วก็ทำต่อข้อ 2 3 4 5 นักเรียนอย่าลืมทำงานให้สะอาดสวยงามเป็นระเบียบอ่านง่ายด้วยตัวบรรจงเต็มบรรทัดนะคะ วันนี้คุณครูลาก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ
Bass in your face.